ลูกมอนชีนะ ฮึบ โอ้โอ้ เหวี่ยงเป็นเหวี่ยงเลยยังไงมันมีแรงงับอยู่แหละ ฮึบ เด้งสวยหลงมันมา โอ้ โอ้โห ฮึบ โอ้โห พี่วินว่า งับหัวได้อยู่นะ นี่ไงเรา มันก็เลยกลายเป็นงับซะเลย เย่ได้หนึ่งตัวแล้วมอนชิชิ ได้มาสายตึง ดอกนี้สายตึง หัวหนักเหรอหัวหนัก เหวี่ยงยกหางมาเลย โอ้โห เหวี่ยงเฉียงพี่กวินไม่แม่นเลย เหวี่ยงเอาตัวยกมาพาดก่อนนะ เพราะว่าถ้าหัวโตๆเนี่ยถ้า ไปงับไม่ดีจริงๆอ่ะ มันไม่ขึ้นนะเพื่อนๆเราต้องงับตัวมันอย่างนี้ ปึ้งนี่ล่วงไปเลยเห็นไหม งับหัวไม่ขึ้นนะหัวโตต้องงับตัวนะครับ เย่ได้อีกแล้ว